ไพนันทนาการเมื่อเวลาอยากปล่อยควันมาล่องลอยอยู่ในอากาศไม่ในวันที่อ่อนล้าแต่บ่บ้องกัญชามันในคาปากเอาวิธีธรรมชาตินานาชนิดและพืชพันธุ์ที่มีชีวิตนั้นเข้ามารวมกันอยู่ในบ้องเดียวอิวซิกไทยคุณมารวมกันแต่พลวันสโมกวีและลมควันกันอยู่ในห้องเดียวบางคนก็เรียกกัญชามารีหัวหน้าว่าแม่วิธี
อันนี้มันจัดทีมยังไงเนี่ย
น่าจะสุ่ม
อ๋อเดี๋ยวย้ายเอาย้ายเอาย้ายได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวย้ายเอาข้างในได้ได้
เก๋เดี๋ยวสี่คนลุมคุณรุนคนเดียว
ได้ครับขอโทษใครจะเล่นด้วยอย่างนั้น
อ๋อแบบไม่มีทีมก็ได้นะ
อ้าว
เอาแบบไม่มีทีมไหมล่ะ
เอาผมว่าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
ได้ไม่มีทีมก็มันดิ
เดธแมทดี
มั่วไปหมดเลย
ได้ได้ได้
จิบหายแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย
ถ้าเจอหน้าก็ตายกันแล้ว
เออโดนหมดอะมั่ว ศัตรูรอบทิศ
ใครจะแท็กทีมกับผมบ้าง
พี่มี่
ก็หาพวกกัน
จำด็อกเตอร์เซเว่นคนนี้ได้เปล่า
ไม่มีมิตรแท้ในหมู่โจร
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเรากดเลย
เจ็ดเค เงียบเชียบเลยอะ นั่นไงโอ้โห
อืม
มาถึงเปิดผมแล้ว
เดี๋ยวกำลังขึ้นรถ
โดนเงียบเชียบเงียบเชียบโดนก่อน
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
โอ้โห ด็อกเตอร์เซเว่นเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
พอละ
อู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวไฮด้า
แต่ยิงให้ได้ล่วงเลย
ไหนใครให้ล่าวะ จะเอ๋
อุ้ย
เขาคืนก่อนเก็บผมไม่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว โอ้ยทำไมมันเถื่อนจังวะแถวนี้
เรียกว่าล่าอยู่คนเดียว หายแล้วกระสุนหมดหนีก่อน
อุ้ย
ชิบหาย
โอ้โห
โดนไฮด้าบาดตัวเองตาย
โอ้โห
มัวแต่ไปขี่ไฮด้ายิงไม่ทันคนอื่นเขาเลย
ใครยิงผม ข้างหลังอ่ะใครยิงผมอ่ะ ดูได้แมพดิ
เดี๋ยวโดนลุมจังหวะนี้
นั่นไงโอ้โห
โอ้โห
เก็บไปสี่แล้วอ่ะออเดสน่ะเท่านั้นอ่ะ
โอ้
นัดแม่งซุ่มว่ะ
โอ้โห
ปุ๊กครับปุ๊ก
ได้เวลาที่เราจะต้องร่วมมือกันแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฮด้าใครจอดกับหัวกับหางเนี่ย
อุ๊ย
ดับดิ้นดับดิ้น
เงียบ
เดี๋ยวรถถังคว่ำ
ถังคว่ำ ขับยังไงให้รถถังคว่ำวะ
เกียกระสุนหมด
อุ๊ย
เงียบเงียบ
แกแขนได้ทันควัน
มันไม่กระพุ้ทะลุกำแพงวะ เดี๋ยว
ศูนย์หมดเลยว่ะ เย็ดเข้ โอ้โห
ผมให้กระสุนครับอ๋อไม่ใช่
มี่เราจับมือกันไหมมี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระสุนหมดงานเข้า
เฮ้ยใครอยู่บนหลังคาจับมือผมโอ้ชิบหาย <laughs> กำลังพูดไม่จบเลย
ไม่มีใครจับมือเราไม่จับมือใครเท่านั้นละ มุมนี้เราได้เปรียบแล้วเราเสียเปรียบเราค่อยว่ากัน
ปืนหายไปไหนหมดวะ
เหี้ยเอ้ยใส่หมวกสูงแล้ว ใคร
โอ้
เนียนใครเนียนจะยิงผม
สุดแต่หาตัวไม่เจอ
อยู่ตรงนี้แม่งโคตรแจ่มอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวกำลังจะยิงให้ดุลเลยอ่ะ
ตั้งไงโอ้โห จำได้
กูวิ่งมาทำไมเนี่ย
รู้สึกได้มุมแจ่มวะ
เขาเล่นกันแถวไหนเนี่ยหาก็ไม่เจอเลยนะ
อุ้ย
ข้ารถตายเฉยเลยเว้ย
เอา
ไอ้เหี้ยเก็บไม่ได้ทั้งนั้น
อ๋อต้องเปลี่ยนเป็นมือก่อนนะครับให้เก็บ ถ้า ต้องเปลี่ยนเป็นมือก่อนครับแล้วค่อยเก็บ
รู้จักไหมอุ้ย
อุ้ย
จะไม่ทันได้พูดเลยจะถามว่ารู้จักไหมมินิกัน
เฮ้อ หมดเวลาที่วะกำลังนำ
เฮ้ยรอบนี้เหมือนไก่เลย
ไอ้เหี้ยคนนู้นคิว10 11กูคิว 3
อุ้ยนั่นไง
ผมคิวหนึ่งยังไม่คุยเลย
เย็ด
รอบนี้เหมือนมาวิ่งเล่นเฉยๆ
รอบนี้ผมได้แจ็คพอตตอนเกิดข้างบนเนี่ยเก็บกระจาย
เดี๋ยวอะไรผ่านหน้า
ตายก็ตรงล้มเนี่ย
เอาก็ตายดิครับลบอย่างนั้น
โอ้โห
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นี่หว่าจะไปทางไหนวะ
หลบอยู่ตรงไหนกันนี่ ไม่ชอบเลยหัวแดงแดงนั่นไง กำลังจะพูดเลยหัวแดงให้โชว์ในแมป
โอ้ย
ตามฆ่าจนได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว มองไม่เห็น
โอ้โห
เงาสายยิงสุ่มปะเนี่ย
ตอนนี้ผมใส่ซ่อนแล้วเนี่ย
เฮ้ยชิบหายอะไร
อุ้ย
งานละ
โอ้แซงผมแล้วอ่ะ
เราสู้ เขาไม่ได้จริงๆหรอมี่
คุณโบ๊ทเนี่ย คุณดูแม็กคิวโค้ดใหม่เนี่ย
ผมฆ่าสองนะยังไม่คุยเลยอุ้ย
ตอนนี้ชิงที่หนึ่งอยู่นะ โอ้โหสองตัวแล้ว มีใครจะจับมือผมบ้างมาให้ผมฆ่านะ
จำ ไปแดกซะมี่
โอ้โหมาคนละตัว เดี๋ยวแพ็คผมแบ่งเงินรางวัลให้ ขอค่าอย่างเดียว นัดนี่เงียบเลยเว้ย
เขาใส่ซุ่มไง
โว้ ผมฆ่าใครไป มั่งวะเนี่ย โหยอมคุณนะกันเลยวะ โอ้โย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  ให้กูขึ้นไปเกิดทั้งบนนั้นอีกได้ไหมเนี่ย ที่ปั๊มคะแนนพอลงมาไม่กลายเป็นไก่เหมือนเดิม
ตามล่าหัวแดง
ตามเขาไม่ทันจริงๆ นั่นไง โอ้โห อยู่อีกฝั่งกระเด็นมาอีกฝั่งอ่ะ
อ๋อออกไม่ได้ด้วย อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นพวก
โอ้โหแม่งมินิกันเว้ย
โอ้โหกูเป็นคาระเบิดด้วยนะ
ไหนแม่งเก็บมินิกันแบบวะ ตัวนึงอีกตัวนึง ผมขอเถอะผมขอเถอะ
อืม
เฮ้เขายิงแม่นที่มาข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้างบนอ่ะ
อุ้ย
ฆ่าเราตายวะ ตัวโหดอ่ะ
ยิงใส่หน้าตัวเองหน้าไหม้
ฆ่าได้แต่อย่าให้ใครฆ่า ลุลลี่ยัดเข้ ลุลลี่แม่งเข้า
มาจากไหนวะ
ก่อน
โอ้โห
เรียบร้อย
แม่งกำแพงพอดีเลยด้านหลัง
44แล้ววะ ขอเธออุ้ย
เราต้องใจนิ่งๆเลยเราไม่รีบ
เฮ้ยลุ้นว่ะ
ไหนมีไหมผมข้ามมา
ให้ผมฆ่าดีกว่ามั้ง ยี่ผมกำลังแข่งกับคุณนัทอยู่ โอ้โหนำผมไปแล้วว่ะเหลืออีกนาทีเดียว
โอ้16ตัวเลยเหรอ
ไหนใครจะถือ
โอ้โหเสียดายว่ะ
เย้ค่าดุลได้สีเขียวด้วยว่ะ
อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ
โอ้โหอย่าดำไม่
นี่ไง
ดำไม่ขับป้อม
โอ้ยเจ๊ ไอ้งูสาวงัดรถถังออกมา
โอ้โห
เอ้ สุดท้ายแล้ว จังหวะนี้ต้องล่าและแอบไม่ได้
โอ้โหอะไรวะเนี่ยคุณโบ๊ทโอ้โห
ดุลเกิดมาให้ผมฆ่า
ผมยิง ผมยังไม่ได้ยิงคุณโบ๊ทสักตัวเลยเนี่ย
ที่
ผลหมดแล้วงานเข้า
จบ นี่มีที่หนึ่งรวมป่ะเนี่ย
เคที่สามวะ
โอ้โหที่ห้าโคตรโหลแล้วครับจังหวะนี้
ผมฆ่าเท่า ก่อน
อัพเลยเวล
เอเค อินเนอร์ว่ะ
มันไส้มีวะ
แต่รู้ว่าผมคิดว่าเขาอ่ะอ๋อตะกอต่างกัน
ตายเยอะกว่า
อ๋อตาย
ตายเยอะกว่าตัว
1.0 1.00อ๋อสองคนล่างอะไรกันเนี่ย
นี่แหละตัวผม